นี่นะครับวันนี้การบ้านผมอะยากมากๆเลย ยายช่วยทำให้หน่อยได้ไหมครับ ตะกี้อะครับยายผมลองทำแล้วครับแต่ทำไม่ได้ครับคิดไม่ออกยายช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
จากเป็นการสอนยายจะไปจ้างเขามาทำให้ได้เลยการบ้านทำให้เสร็จหมดทุกหน้าเลยลูก
อ้าวจะไปจ้างครูสอนพิเศษมาให้ทำการบ้านให้เนี่ยนะ
หลานยายเตะฟุตบอลมาเหนื่อยๆจะได้อาบน้ำไปพักผ่อนนะลูกนะ
อะไรของแม่เนี่ย
อ๋อ คำถาม ประลองยุทธ
ยายครับข้อนี้อะมันยากเกินอะผมทำไม่เป็นอะ
ไม่เป็นไรลูกเนี่ย เอามานี่มานี่มานี่มา เดี๋ยวยายทำให้ดู
ครับ ครับ เนี่ยครับข้อนี้ด้วยที่ผมทำไม่ได้อะ
ข้อนี้ก็ทำไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยายทำให้เรียบร้อย
อันนี้ด้วยครับยายข้อนี้ด้วยครับ
อ๋อ โอ้ข้อนี้ด้วย
ยายครับข้อนี้ด้วยครับยายนี่มีอีกสองหน้าครับ
โอ้ไม่เป็นไรมียายทุกอย่างเดี๋ยวยายทำให้หมดเลยเดี๋ยวไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยาย
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
ครับยายครับวันนี้ผมไปยืมเงินเพื่อนอยู่ข้างบ้านเลยครับฝากยายเอาเงินไปคืนเขาด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรลูกได้เลยเดี๋ยวยายจะเอาไปคืนเขาให้เองนะลูกนะ
ครับยาย
ไม่มีปัญหาหรอก
ขอบคุณครับยาย ยายน่ารักที่สุดในโลกเลยครับ
ยายน่ารักอยู่แล้วลูก <laughs> ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าออกไปเตะบอลกับเพื่อนเลยไปลูกไป
โอเคครับยาย
ตามสบายเลยไปลูกไป นี่น่ารักจริงๆหลานคนนี้ <laughs> น่ารัก
แม่
มีอะไร
แม่หนูสังเกตมาหลายวันแล้วนะทำไมแม่ถึงช่วยหลานเยอะจังอะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะเดี๋ยวเขาจะเคยชินกับการที่มีคนอื่นมาแก้ปัญหาให้เขาเดี๋ยวเขาอะจะติดนิสัยทำอะไรไม่ได้ด้วยตัวเองหนูว่าลองให้เขาอะลองทำอะไรด้วยตัวเองดูก่อนดีกว่านะคะแม่เราแค่ทำหน้าที่คอย support เขาให้เขาลองทำอะไรด้วยตัวเองแม่ว่ายังไงบ้างคะ
ไม่เป็นไรมั้งลูกแค่ช่วยเหลือหลานเล็กๆน้อยๆเองหลานก็ตัวแค่นี้เองอย่าคิดมากไปเลยนะ ช่วยเล็กๆน้อยๆแค่นี้เองอะลูกไม่เป็นไรมั้ง
นี่นะครับวันนี้การบ้านผมอะยากมากๆเลย ยายช่วยทำให้หน่อยได้ไหมครับ พรุ่งนี้อะผมต้องรีบเอาไปส่งครัวครับยาย
ไหนเอาไหมยายดูดิ ภาษาอังกฤษ ทำไม่ได้อีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวยายดูให้ไม่เป็นไร
ถ้าผมนั่งทำคนเดียววันนี้น่าจะไม่เสร็จครับตะกี้ครับยายผมลองทำแล้วครับแต่ทำไม่ได้ครับคิดไม่ออกยายช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยการบ้านหลานนี่เยอะจริงๆทั้งหลายหน้าเนี่ย แต่วิชาเนี่ย ยายไม่ค่อยถนัด ตอนยายเรียนยายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกภาษาอังกฤษอะรู้ไหม
แม่ทำอะไรให้หลานอีกแล้วอ่ะ
อ๋อแต่ไม่เป็นไรลูกยายให้คนข้างบ้านอะที่เขาเป็นคุณครูอะลูกมาสอนพิเศษให้เอาไหมภาษาอังกฤษอะ
แต่วันนี้ผมเหนื่อยมากเลยนะครับยาย
อ๋อ
ยายทำให้ผมเลยได้ไหมครับนายนะครับยายผมเหนื่อยนะ
เอาถ้างั้นได้เดี๋ยวจากเป็นการสอนยายจะไปจ้างเขามาทำให้ได้เลยการบ้านทำให้เสร็จหมดทุกหน้าเลยลูก
อ้าวจะไปจ้างครูสอนพิเศษมาให้ทำการบ้านให้เนี่ยนะ
หลานยายเตะฟุตบอลมาเหนื่อยๆจะได้อาบน้ำไปพักผ่อนนะลูกนะ
ครับยาย
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวยายไปจ้างคุณครูมาทำให้เลยลูก
ขอบคุณมากนะครับยาย
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวยายไปบอกคุณครูมาจ้างสอนจ้างทำการบ้านไปเลย
อะไรของแม่เนี่ย
อ้าว
แม่
เอา
เดี๋ยว นั่งคุยกันก่อนค่ะแม่
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แม่ หนูว่าแม่กำลังช่วยหลานผิดวิธีนะแม่
ถ้ามันจะผิดวิธีตรงไหนอะลูกก็หลานมาเรียนมาทั้งวันแล้วมันเหนื่อย อีกอย่างหนึ่งฉันก็ทำไม่เป็น เลยต้องจ้างครูมาทำให้ไง
แม่หลานแม่เขาไม่ได้ทำไม่ได้หรอกแม่เพียงแต่ว่าแม่ไม่ปล่อยให้เขาทำด้วยตัวเองต่างหากเขาถือว่ายายจัดการให้หมดได้ทุกอย่างเขาคิดว่ายังไงยายเนี่ยต้องเข้ามาช่วยเขาแน่ๆเขาก็เลยไม่พยายามทำอะไรด้วยตัวเองสักอย่างนะแม่ตอนนี้นะแม่หลานกลายเป็นเด็กที่ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้แล้วเพราะว่าคิดอยู่ตลอดว่าจะมีคนมาทำให้อยู่ตลอดเวลาถ้าปล่อยไว้เป็นแบบนี้เนี่ยโตไปเนี่ยเจ้าหลานเนี่ยจะกลายเป็นเด็กที่ทำอะไรก็ไม่เป็นแล้วก็ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลยนะคะแม่เขาจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อนาคตของเขาน่ะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลี้ยงดูเขานะคะแม่ เชื่อหนูนะแม่เอามาวางเหอะ แม่คิดดูแล้วกัน
สวัสดีครับยาย
สวัสดีลูก
ยายครับวันนี้ผมไปยืมเงินเพื่อนคนเดิมมาแล้วฝากยายไปคืนด้วยได้ไหมครับ
อ้าวอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวยายไปคืนให้ก็ได้ลูก
ทำไมครับยายเป็นอะไรครับ
โอเคแต่ยายมีข้อแม้นะคราวนี้นั้นยายจะหักค่าขนมของหลานที่เอาไปคืนเพื่อนในวันอื่นๆนะลูกนะจริงๆนะ ถ้าหลานอยากได้อะไรลูกต้องเอาเงินตัวเองลูกไปซื้อเท่ากำลังเงินเรามีอ่ะลูกไม่ต้องไปยืมคนอื่นเขาหรือถ้าเงินลูกไม่พอต้องอดใจรอหน่อยค่อยซื้อต้องเก็บเงินให้ครบก่อนเลยค่อยไปซื้อลูกไม่ต้องไปยืมเงินเพื่อนอย่างนี้นะลูกนะเข้าใจที่ยายพูดไหมลูก
อืมเข้าใจเลยครับยาย อ๋อแล้วก็วันนี้อ่ะการบ้านผมเยอะอีกแล้วครับยายให้พี่คนเดิมอ่ะมาทำแทนผมได้ไหมครับ
อ้าวอีกแล้ว อืมคราวนี้อ่ะนะไม่ได้แล้วนะลูกนะ เราโตแล้วต้องทำการบ้านเองต้องรู้จักรับผิดชอบตัวเองอะลูกถ้าทำไม่ได้ก็ค่อยๆทำไปทีละข้อลูกถ้าทำไม่ได้มาถามยายกับน้าก็ได้ลูก อืม
อืมเป็นไง
อย่างนั้น
เห็นไหมอ่ะ
อืม
ถ้าลองทำเองมันก็ไม่ได้ยากเกินไปไม่ใช่หรอ
ใช่ครับง่ายกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยรู้งี้อ่ะทำไปนานแล้ว
โอ้ยเก่งมากๆเลยหลานรัก นี่
อืม
ต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะลูกนะถามยายกับน้าก็ได้ลูกทำไม่ได้ข้อไหนไม่เข้าใจข้อไหนถามน้าก็ได้ ยายทำได้แต่ไม่ค่อยเก่งเท่าน้าก็หรอก
สิ่งแรกที่ควรทำในการสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นกับเขาอีกครั้ง ก็คือทำให้เขารู้ว่าตัวเองก็มีความสามารถ อาจจะเริ่มง่ายๆด้วยวิธีการเหล่านี้ เช่น กล่าวชื่นชมในความพยายามทำเรื่องต่างๆ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ให้ความสำคัญกับกระบวนการ ความตั้งใจ มากกว่าความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น นอกจากนี้ให้ความรักกับเขาแบบจริงใจโดยไม่มีเงื่อนไข และไม่ต้องรอให้เขาประสบความสำเร็จก่อน ต่อไปก็ใส่ใจความรู้สึกของเขาให้มากขึ้น เปิดใจรับฟังสุข ทุกข์ ให้เป็นเรื่องปกติ เป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ เปิดโอกาสให้เขาได้ลองทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง ส่งเสริมให้เขาเชื่อมั่นและเกิดความรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารับรู้ถึงความเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว ก็จะส่งผลให้เขากลายเป็นคนที่มีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆ มีความพยายามอดทนต่อสู้กับอุปสรรคที่เข้ามา แล้วก็จะโตมากลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเชื่อมั่น และภูมิใจในตัวเองได้อย่างเต็มภาคภูมิ